สวัสดีครับ ผมชื่อวีรวุฒิแสงสีครับ อย่าลืมติดตามช่องวีรวุฒิแสงสีด้วยนะครับ นี่
สวัสดีครับ ผมเดเซอร์เอ็กเอ็กทูนะครับ มาจากช่องเทสเซอร์เทสเซอร์เอฟนะครับไปติดตามกันได้นะครับ แล้วมึงมาต่อยกูเนี่ยเฮ้ย
วันนี้เราจะมาสร้างบ้านแข่งกันนะครับ
ใช่ครับ
ไปดูกันเลย
อ่าของคุณจะเป็นบ้านบ้านอะไรครับ
บ้าน
บ้านลาวาครับ ของผมเป็นบ้านน้ำแข็ง
ไม่เกี่ยวครับ
คุณก็ต้องใช้บล็อกลาวาครับ
โอ้โห ได้ครับ ได้ได้ได้ โอเคครับ โอเคเลยโอเค
ผมต้องใช้บล็อกน้ำแข็งว่ายีดเก้
พื้นจะเป็น
พื้นเป็นพื้นพื้น พื้นกูลืม
พื้นปูนแดงนะครับ ของผมเป็นพื้นปูนแดง
เราค่อยคิดว่าครับ
ขอดูนะครับ ของผมต้องสวยฝ่า คนนั้น ของผมต้องสวยฝ่าเทปเปอร์แน่อืมอ่ะอะไรของคุณอะไรของคุณอืมเตียงก็ต้องเตียงแดงนะครับผมตอนทำมันก็จะเงียบๆหน่อยครับ ต้องเอาไฟมาด้วยท็อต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 แล้วแค่นี้ครับ เราก็จะมาทำกันเลย อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ หันบ้านไปหาเขาดีไหม น่าจะดีนะ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่นะครับ เราของเงียบๆกว่าวันนะ ขอตัดตอนเสร็จเลยนะครับผม
ยังไม่เสร็จเลย
ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมทำเสร็จแล้ว เย้ แต่เหลือแต่ตกแต่งบ้านนะครับเนี่ย ผมให้ชมชมรอบบ้านอยู่นะครับ หูร้อนแน่ ผมร้อนแน่ ว้าว ไปกัน
บ้านคุณทำราคาไม่ตรง
นี่นะครับ เพื่อนผมบอกทำหลังคาไม่ตรงนะครับ
แต่ก็เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ครับ
อ่า น้ำมุมนะครับ เดี๋ยวผมฆ่าให้เพื่อนผมก่อน นี่ นี่ กระโดด ตี กระโดด ตี นี่ ไปละ ผมไปทำบ้านของผมต่อที่ฝันให้เสร็จจากบ้านนี้ นี่ สีแดง ผม ผม ผมมาเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่าครับ มันสวยดี นี่ เสร็จแล้ว มีปล่องไฟด้วยนะครับ ไปดูข้างข้างนอกกัน ว่า ว่าตรงนี้มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บนึง นี่มันก็เหมือนไม่ได้ทำเป็นปล่องหรอกเนาะท่านผู้ชม นี่นะ นี่ เอ้ย ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนนะครับ
บ้านเบี้ยว
ตรงนี้ผมขอเปลี่ยน ผมขอเปลี่ยนนะครับ อัน อันนี้ แทน
บ้านเบี้ยวจะเสียวได้
เนี่ย ผมคมเพื่อนผม อืม โอ้ย ต่อยากจัง
นี่คุณก็มาทิ้งเศษซากแมงมุมมาที่บ้านผมเนี่ยนะ
ใช่ไง
คุณก็ทำเกินไป
ไม่เกินหรอกครับ ครับ วางแล้วเนี่ย โอ้ my god แง้ว ต้องจุดไฟใหม่เลย นี่จุด จุดเลย นี่ มันได้ ไม่ บ้านผมอาจจะไม่สวย แต่บ้านผมก็อยู่ได้นะครับ อืมนะ เดี๋ยวขอเข้าไปในบ้านแป๊บนึง นี่ นี่ เข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ขอทำตรงนี้ อ่า ได้เท่ากัน นี่ นี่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 อ้าวหูนี่ อย่างนี้ อย่างนี้เลยนะครับ ทำอย่างนี้ไปเลย ไปตกแต่งข้างในบ้านกันครับผม นี่ข้างในบ้านเป็นอะไรก็ได้ นี่ โอ้ย ดูสิ ปวดตามากเลย ใครปวดตา บอกนะครับ นี่ ผมขอเลิกพูดแล้วนะ เมื่อยปากอืม นี่ นี่ วางตรงนี้ วางตรงนี้ โอ้โห เย้ สวยจังเลย อุ้ย อุ้ย ร้อน ร้อน อุ้ย อุ้ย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 
เดี๋ยวนี้บ้านหลังคาตรงกันแล้วว่ะ
ร้อน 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 โอ้ย เอาไม่ได้เหรอเฮ้อ อุ้ย พอง ตูดพอง ตูดพองแล้วท่านผู้ชม
บ้านกูหลังคาเท่ากันแล้ว
นี่นะท่านผู้ชม อุ้ย แสบตามากเลยนี่นะ นี่ทางเข้าบ้านผม อาจจะไม่เฟี้ยวแต่ก็ใช้เบียร์ได้นะครับ
เปล่า
โอ้ย มาครับผม มาปลูกต้นไม้กัน
รู้จักบ้านเขาควายหรือเปล่า
มาปลูกต้นไม้กันนะครับ ต้นไม้ ต้นไม้เป็นอันไหนดี อันนี้ละกัน เอ้ย เป็นดอกดาวเรืองดีกว่าท่านผู้ชม เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยไม่เจ็บอยู่ตรงนี้ อี โอ้ยบ้าน อ่าบ้านผม เจ็บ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  เจ็บเจ็บ เสร็จแล้วนี่โอ้ย ขาดไปต้นนึง
ขอสำรวจบ้านหน่อยครับ
ชิบอ่ะเสร็จแล้วครับ
ทำไม่ได้ครับ
เอานี่ครับทางเดินทางเดิน
โอเคโอเค เก็บบ้านหน่อย
โอ้เป็นเด็ก
บ้านกว้างอยู่
เป็นเด็กไม่ดีเลยนะเสือกบ้านคนอื่นผมขอไปดูบ้านคุณบ้าง
ไม่ยังขึ้นโค้งไม่ได้
ไปดูก่อน
ดูดูบ้านเป็นไงบ้านเขาควายเป็นไง
โอ้โห บ้านเขาควายจริงด้วย คนทำคนทำน่าจะควายนะครับ
คนมันเฟี้ยวนะ เอ้ยดูดิโอ้
ผมขออภัยที่ผมพูดคำหยาบนะแต่ผมน่าจะจริงนะ เฮ้ยโอ้โห บ้านนี้ติดไฟไม่ได้ติดไฟแล้วลื่นครับไฟหลุดลงมาเลยครับเนี่ย อย่าไฟหลุดที่ติดไฟนะ
บ่า กูขุด
เอาละ
มันมันมันไม่หลุดเองหรอก
นี่ครับอืมบ้านกับควายนะครับ เนี่ย เออทำอย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม ผมคิดได้ละทำเป็นไอ้นี่ดีกว่า โอ้เราขาดไปคนหนึ่งนะครับที่จะทำคลิป คือน้องพวกผมเองนะอืมน้องไม่แท้ แต่ก็เป็นน้องอ่ะ นี่ เป็นถ้ำไหมเป็นถ้ำไหมไม่เอาดีกว่านะ นี่นะครับ บ้านของผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จแล้ว ผมชนบ้านเขาควายครับ ทิ้งไปที่เดิม
นี่ครับ
เสร็จแล้วไปในบ้านกัน ทิ้งของกันนะครับ วันไหนเรามี เราอัดคลิป ได้อีกผมจะอัดนะครับหนึ่งบาทปะทะหนึ่งล้านบาทครับผม
นอน
เดี๋ยวทิ้งของก่อน
นอนนี่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งของก่อนครับ นี่ โอ้ย นอนแล้วนะครับ เช้าแล้วจ้า โอ้ของในว่าของในบ้านไม่มีอะไรเลยคว้างคว้าง อยู่นี่ครับ ไม่ได้ชาร์จ นี่นะครับ อืมเอาเป็นอันนี้เลยเอาเป็นอันนี้ เอาเป็นอันนี้นะครับ โทรทัศน์เหรอ โทรทัศน์ต้องเป็นจากนอกโลกอืม นอกโลกเท่านั้น นี่อันนี้โซฟาโซฟา ทำโซฟานั่งตรงนี้นะ โซฟาผมทำไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ก็พอทำได้อยู่นะ นี่โซฟาไว้นั่งเล่นโทรทัศน์ไว้ตรงไหนดี ไว้ข้างๆแล้วกันนะครับ นี่โทรทัศน์ นี่เสร็จแล้วครับผม นี่ นี่ ดูหนังกันด้วยตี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  ไปกันเลย ในบ้านก็มีแค่นี้นะครับ
โซฟาแดงก่อน
นี่ครับ ในบ้านของผม เดี๋ยวผมไปดูบ้านเพื่อนผมก่อนนะ เอาเพื่อนไหนบอกจะทำเป็นน้ำแข็งไง อันนี้คืออะไรเนี่ย
ก็ใช่ไง
สีแดงเนี่ย
กำลังจะทำโซฟาแดง
โอ้คุณ คุณไม่ไม่ทำสีสีแดงไม่ได้นะคุณ คุณต้องทำสี
ทำไมหรอ
ฟ้าเท่านั้น
ทำไมหรอ
อืม
ก็ได้วะ เปลี่ยนก็เปลี่ยน อืม
เดี๋ยวผมทำห้อง ตรงที่เล่นหน้าบ้านด้วยดีกว่าครับผม เอาเป็นสีแดงๆพรมแดงอืม เอาเป็นพรมแดงนะครับ สีส้มก็ทำได้นะ ต้องการไม้แดง
ทำเป็นบัลลังก์เลยดีกว่า
อันนี้ครับ แล้วก็ต้องมี อืมมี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  ไฟนะ เดี๋ยวผมลองทำดูก่อนว่าจะทำเหมือนไหม มันก็พอได้นะ ครับผม มันน่าจะพอได้ นี่ที่นั่ง ใหญ่มากเลย ว้าว ต่อกับสีส้ม อื้อหือ ยิ่งสวย มันอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ก็ได้นะครับ
เดี๋ยวฟ้ามะพร้าวเงาะ
นี่ครับ อืม นี่นะ ยูฮูยูฮูยูฮูนั่งแล้ว นั่งแล้ว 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 ผมนั่งแล้วนะ โอ้ย อันนี้คือโต๊ะดีฝ่า ไอ้สีส้มนะครับ ผมเอาสีแดงเป็นเก้าอี้ อุ้ยได้นะได้นะ ได้นะครับโอ้โห
กดมั่วเลยกูโอ้
อันนี้คือไฟ ไฟนะครับ โอ้ผมลืม ผมลืมที่กรด ลองใช้อันนี้ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหม อ้าว
ปาดตัวอยู่โอเค
ไม่ได้ครับ มันต้องใช้ไอ้นั่น อันหนึ่ง ต้องใช้อันนี้อันเดียวครับ นี่ใช้ได้สำหรับตอนคืนนะ ไปดูเพื่อนผมก่อนเสร็จจังเพื่อน
ยังเลย
วันหน้าผมจะทำคลิป หนึ่ง บาทปะทะหนึ่งล้านบาทนะครับทำปะ เดี๋ยวนะครับ ขอทิ้งของก่อน นี่ นี่นะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโซฟาอยู่หน้าบ้านโคตรใหญ่เลยครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมเสร็จสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ โอ้คลิป ท่านผู้ชมบอกว่าคลิปมันสั้นเกินผมจะทำให้ ดูนะครับ รอเพื่อนเพื่อนผมเสร็จนะ ลองลองไปดูชื่ออันนี้โซฟาหรืออะไรเนี่ยเพื่อน
ทางเดิน
อ๋อทางเดิน อ๋อทางเดินขึ้นมาข้างบนนะอุ้ยลื่น
เราไม่ทำเลยข้างบนนะ
วิลื่นมากเลย ลองลองดูแล้วนะท่านผู้ชมหนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลื่น กดโอ้โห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  โอ้ยเลยตัวก็วิว อุ้ยอุ้ยผมบินได้ ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ เสียงแหบครับ
มันเป็นห้องคลี่
อุ้ยดูดูดูคุณได้ยินท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรบ้างครับ เมื่อกี้มันบินครับท่านผู้ชม ผมจะเอาสูงที่สุดเลยนะ ผมจะลองปรับดูนะครับท่านผู้ชม ไม่ ผมตายท่านผู้ชม
อะไรวะ
ผมตาย บินลงมา โอ้ของผมตกมาหมดเลย ปีกอันนี้ หรือผมจะทำหนึ่งปีกหนึ่งบาทปะทะปีกหนึ่งล้านบาทดีครับเนี่ย โอ้ยขอปรับก่อนนะครับ โอ้ย ยูฮู ผมชื่อเอิร์ธนะครับ ครับ โอ้แบตจะหมดแล้ว การเสร็จยังแบตจะหมดแล้ว จะเลิกทำคลิปแล้วแบตจะหมดแล้วเสร็จยังเพื่อน เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแป๊บนึง
ก็
เสร็จเพื่อนเพื่อน
แต่ไม่ตกแต่งบอกว่า
เพื่อนผมเสร็จเสร็จแล้วแต่เพื่อนผมยังไม่ได้ตกแต่ง ครับผม
เดี๋ยวก็มี อี พี สอง
รอ อี พี สองกันนะครับผม เดี๋ยว แค่นี้สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย